สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลกเหนือธรรมชาติ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดสะพรึงมาเล่าให้ฟังกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ใจกลางกรุงเทพณห้องเช่าหมายเลข สิบสาม ในอาคารเก่าแก่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับเต็มไปด้วยความลับที่น่ากลัวและเงามืดที่ใครก็ไม่สามารถอธิบายได้ เปรมวดีหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่เธอคาดคิด เมื่อเธอเริ่มพบกับเงาลึกลับที่ปรากฏขึ้นในห้อง และมันก็คืบคลานเข้ามาใกล้เธอทุกคืน เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวลึกลับและเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เตรียมตัวพบกับเงามรณะในห้อง สิบสาม เรื่องเล่าสยองขวัญที่จะทำให้คุณต้องหวาดผวา อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องหลอนๆแบบนี้
เปรมวดีไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อน เธอเป็นสาวออฟฟิศวัย ยี่สิบแปด ปีที่มองโลกในแง่ดีและมีเหตุผลเสมอ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในคืนแรกที่เธอย้ายเข้าห้องเช่าหมายเลข สิบสาม ในอาคารเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพ เปรมวดีเพิ่งได้งานใหม่ในบริษัทมัลติมีเดียชื่อดัง เธอตัดสินใจย้ายจากบ้านเกิดในต่างจังหวัดเข้ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองหลวง ด้วยความตื่นเต้นและความหวังเธอเลือกห้องเช่าที่ใกล้ที่ทำงานและราคาไม่แพงนัก แม้จะรู้สึกแปลกๆที่เจ้าของหอพักดูลังเล เมื่อให้เธอเช่าห้องนี้ คืนแรกของการย้ายเข้า ความรู้สึกตื่นเต้นของเปรมวดีพลันมลายหายไป เมื่อเธอพบกับสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ เสียงลั่นกุญแจดังขึ้น ประตูเปิดออกพร้อมเสียงเอียด กลิ่นอับชื้นโชยมา เปรมวดีลากกระเป๋าเข้าไปในห้องมืดสลัว มือคลำหาสวิตช์ไฟ แต่ทันใดนั้นเงาดำทะมึนก็เคลื่อนผ่านหางตา เธอสะดุ้งเฮือก หันขวับไปมอง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น
คงเป็นแค่ความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง
เปรมวดีพยายามปลอบใจตัวเองเธอจัดข้าวของและเข้านอนด้วยความเหนื่อยอ่อน แต่แล้วในคืนต่อมา มันเกิดขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม หลังกลับจากทำงาน เปรมวดีนั่งทำงานต่อที่โต๊ะในห้อง เธอรู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่าน ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง เธอต้องกลั้นหายใจด้วยความตกใจ เงาสีดำสนิทปรากฏบนผนังห้อง มันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่มีแสงไฟหรือวัตถุใดที่จะทำให้เกิดเงาเช่นนั้นได้ เปรมวดียืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นระรัว เหงื่อเย็นผุดซึมตามแผ่นหลัง
นี่มันอะไรกัน
เธอกำลังนึก พยายามหาเหตุผลมาอธิบายสิ่งที่เห็น ทุกคืนหลังจากนั้น เงาลึกลับยังคงปรากฏ แต่ละครั้งมันมีรูปร่างแตกต่างกันไป บางคืนเป็นเงาร่างมนุษย์ที่บิดเบี้ยวผิดรูป บางคืนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เปรมวดีไม่เคยเห็นมาก่อน ที่น่ากลัวที่สุดคือ มันดูเหมือนจะคืบคลานเข้าใกล้เธอทุกที จนบางครั้งเธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบของมันปะทะผิวหนัง เปรมวดีพยายามหาคำอธิบาย เธอตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของห้อง แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด เธอปรึกษาเพื่อนร่วมงาน แต่พวกเขากลับมองเธอด้วยสายตาประหลาด ราวกับว่าเธอเสียสติไปแล้ว
เธอทำงานหนักเกินไปแล้วล่ะเปรม
เพื่อนสนิทบอก แต่การนอนกลับกลายเป็นเรื่องน่าหวาดกลัว ทุกครั้งที่เปรมวดีหลับตา เธอฝันเห็นเงาดำนั้นกำลังกลืนกินเธอ เธอตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหวาดผวา เหงื่อท่วมตัว ด้วยความสิ้นหวัง เปรมวดีเริ่มสืบค้นประวัติของห้องเช่านี้ เธอใช้เวลาว่างหลังเลิกงานค้นหาข้อมูลในห้องสมุดท้องถิ่นและอินเทอร์เน็ต จนในที่สุดก็พบความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ห้องหมายเลข สิบสาม มีประวัติอันเลวร้าย เจ้าของห้องคนก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นพนักงานออฟฟิศเช่นเดียวกับเธอ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อสิบปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นอีก ยี่สิบ ปี มีรายงานการฆาตกรรมสยองขวัญในห้องนี้ โดยไม่พบศพของเหยื่อ และย้อนไปถึงวันที่อาคารนี้สร้างเสร็จเมื่อร้อยปีก่อน ก็มีเรื่องเล่าลือถึงคนงานก่อสร้างที่ตายปริศนาในห้องนี้ ร่างของพวกเขาหายไปราวกับถูกกลืนหายเข้าไปในความมืด ที่น่าขนลุกไปกว่านั้น ทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับคืนที่เปรมวดีย้ายเข้ามาพอดี เปรมวดีรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง เธอตัดสินใจว่าต้องย้ายออกทันที ไม่สนใจว่าจะต้องเสียเงินมัดจำไป เธอรีบกลับห้องเพื่อเก็บข้าวของ แต่เมื่อพยายามเปิดประตู มันกลับล็อกแน่น
เปิดสิ ทำไมเปิดไม่ได้
เปรมวดีพยายามผลักและดึงประตูสุดแรง แต่มันไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหัวเราะเยาะดังก้องในหัว เปรมวดีหันไปมองด้านหลังด้วยความหวาดกลัว เงาดำมหึมาปรากฏตัวขึ้น มันใหญ่กว่าที่เคยเห็นมาก่อน ร่างของมันบดบังทุกอย่างในห้อง เปรมวดีกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอร้องไห้โฮ พยายามหนีแต่ไม่มีที่ให้หลบ เงามรณะคืบคลานเข้ามา เปรมวดีรู้ว่าชะตากรรมของเธอคงไม่ต่างจากเหยื่อคนก่อนๆ นี่คือจุดจบของเธอ หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงนาฬิกาตีสิบสามครั้ง แม้ว่ามันจะมีเพียงสิบสองขีดเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานของเปรมวดีสังเกตว่าเธอไม่มาทำงาน โทรศัพท์ก็ไม่มีคนรับสาย พวกเขาแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบที่ห้องพัก เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาพบว่าประตูห้องไม่ได้ล็อก ภายในห้องทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ข้าวของส่วนตัวของเปรมวดียังอยู่ครบ มีเพียงเธอเท่านั้นที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย บนโต๊ะทำงาน มีกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นเทาว่า มันจี เงานั้นมีจริง อย่าเข้ามาในห้องนี้ ตำรวจปิดคดีด้วยข้อสันนิษฐานว่า เปรมวดีหนีหายไปเอง แต่ไม่มีใครรู้ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ห้องหมายเลข สิบสาม ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แต่บางคืนผู้อยู่อาศัยในอาคาร ยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังมาจากห้องนั้น และเงาดำยังคงรอคอยเหยื่อรายต่อไป ในคืนเดือนเพ็ญ เดือนตุลาคม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ